ใครนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองเนี่ยมันไม่เอาไหนเอาซะเลย มันเป็นชีวิตที่ไม่มีประสิทธิภาพ รู้สึกว่าใช้ชีวิตไปวันๆน่าเบื่อ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยไม่สามารถทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันได้ วันนี้ครับผมมีวิธีดีมาฝากครับที่จะทำให้ในแต่ละวันของคุณเนี่ยมันเป็นวันที่ดีได้ แล้วก็เป็นวันที่มีประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆ ได้มากมายได้ และที่สำคัญนะคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองด้วย ถ้าหากว่าคุณทำตามวิธีนี้นะ ซึ่งวันนี้ครับวิธีที่ผมจะมาแชร์ครับก็คือวิธีทำให้วันในแต่ละวันเนี่ยเป็นวันที่ดีในทุกๆวัน เดี๋ยวเราดูเลยครับว่าวิธีเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับคือคุณต้องมีเป้าหมายแต่ละวันที่ชัดเจนครับการที่ทุกวันนี้คุณไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้แต่ละวัน เพราะว่าคุณไม่ได้มีการวางเป้าหมายให้ชัดเจน บางคนคิดว่าเฮ้ยตื่นมาเดี๋ยวค่อยคิดทำไปทีละอย่างก็ได้ ในแต่ละวันเนี่ยครับเราเสียเวลากับการคิดหรือตัดสินใจ โดยที่เราไม่รู้ตัวเยอะมากๆครับ และตรงนั้นนี่แหละมันทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่เราควรจะทำให้มันสำเร็จในแต่ละวันไม่ได้ เพราะเราเสียเวลามานั่งชั่งใจตัดสินใจโดยที่เราไม่รู้ตัวเยอะมากๆเพราะฉะนั้นครับคุณจำเป็นต้องมี to do list ครับที่คุณจะทำในแต่ละวันว่าวันนี้คุณจะทำอันนี้ให้เสร็จเสร็จแล้วคุณทำอันนี้ต่อนี้ต่อนี้ต่อ เพื่อลดการตัดสินใจของคุณในแต่ละวัน คุณอาจจะทำมันตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนก็ได้นะครับ สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยทำวันในแต่ละวันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมากครับ และข้อที่สองครับคือทานของที่มีประโยชน์ครับ การทานของที่มีประโยชน์เนี่ยนอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณแล้ว มันยังทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองด้วยครับ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีหากว่าคุณมีความเจ็บปวดบนร่างกายของคุณน่ะมันไม่มีทางนะที่คุณจะทำอะไรได้ดีในแต่ละวันได้ คุณจะทำแบบคนแบบไม่มีวิญญาณ คุณจะทำแบบคนไม่มีแรง ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเลย เพราะฉะนั้นครับคุณจำเป็นต้องทานอาหารที่ดีครับ และข้อที่สามก็คือการตื่นเช้าครับ คุณเคยสังเกตตัวเองไหมว่าวันไหนที่คุณตื่นเช้าเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเวลาทั้งวันเยอะกว่าช่วงที่คุณตื่นสาย เวลาคุณตื่นสายตื่นมาปุ๊บคุณแทบไม่ได้ทำอะไรแป๊บๆก็มืดแล้วแป๊บๆเดี๋ยวก็นอนละการที่คุณตื่นเช้ามันทำให้วันของคุณเนี่ยเป็นวันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์แต่ละวัน คุณลองตื่นเช้าดูครับ ผมเชื่อครับว่าคุณจะเห็นความแตกต่างเรื่องนี้ และข้อที่สี่ครับก็คือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากจะส่งผลให้สุขภาพคุณดีขึ้นแล้ว ยังส่งผลให้ในแต่ละวันคุณเนี่ยมีความกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น มีแรงที่จะออกไปทำบางสิ่งบางอย่าง ให้มันสำเร็จลุล่วงได้มากขึ้นด้วย จริงๆแล้วการออกกำลังกายครับส่งผลดีหลายอย่างครับ แต่สิ่งหนึ่งอ่ะมันทำให้สมองคุณเนี่ยตื่นตัวมากขึ้น และเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีด้วยครับ และข้อที่ห้าครับก็คือคุณต้องฟังสิ่งบวกๆครับ ฟังสิ่งบวกๆไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ฟัง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยครับได้พัฒนาคุณภาพจิตใจของตัวเอง สิ่งนี้ครับทำให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่ดี เพราะอะไร ความรู้ครับมันเป็นสิ่งที่มันต้องสะสม การที่คุณฟังสิ่งบวกๆทุกวัน นั่นแปลว่าคุณกำลังสะสมความคิดดีๆอยู่ คุณยังหยอดกระปุกความคิดดีๆของคุณอยู่ ถ้าหากว่าคุณทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจนเป็นนิสัย ในแต่ละวันนะครับที่เราได้รับความคิดทั้งบวกทั้งลบมา คุณจะสามารถกรองความคิดที่ลบออก และเติมเป็นความคิดที่บวกเข้าไปได้เร็วมากขึ้นครับ มาจากการที่คุณฟังสิ่งบวกๆทุกวันครับ และนี่ครับก็คือ ห้า ข้อครับที่ทำให้คุณเนี่ยมีวันที่ดีได้ทุกๆวันครับ ถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ คุณสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ ผม Chong Charis ครับ